เจอโจทย์เรียงของแนวเส้นตรงแก้แบบนี้ โจทย์บอกว่าชาย 3 คน หญิง 3 คน เข้าคิวในแถวเดียวกันเพื่อซื้อตั๋วภาพยนตร์ โจทย์มีการถามความน่าจะเป็น น้องไฮไลท์คำนี้นะ ทีนี้ความน่าจะเป็นเราจะย่อด้วยตัว P สูตรของมันก็จะเป็น NE ส่วนด้วย NS ลักษณะนี้ ทีนี้ NE มันจะเป็นเซตของเหตุการณ์ที่เราสนใจ พี่ย่อสั้นๆว่าสนใจ ส่วน NS มันคือเซตของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด พี่ย่อสั้นๆว่าทั้งหมด โดยปกติแล้วพี่จะหา NS ก่อนเวลาโจทย์ถามความน่าจะเป็น NS ก็คือทั้งหมด ทั้งหมดในที่นี้คือไม่มีเงื่อนไข ยืนยังไงก็ได้ เรียงยังไงก็ได้ หมายความว่าโจทย์ต้องการชาย 3 คน น้องวาดรูปเลย อันนี้คือผู้ชาย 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 และหญิง 3 คน อันนี้คือผู้หญิง อันนี้คือผู้หญิง โจทย์ต้องการชาย 3 หญิง 3มายืนต่อแถวเพื่อซื้อตั๋วภาพยนตร์ แต่เรากำลังหาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด แสดงว่ามันจะยืนยังไงก็ได้ หมายความว่าหญิงจะขึ้นก่อนก็ได้ ชายจะขึ้นก่อนก็ได้ ก็หมายความว่า 6 คนนี้สามารถยืนสลับกันไปมา สามารถเรียงสลับกันไปมาได้ และเรามีหลักการที่ว่าถ้าเรามีของ n ชิ้นแตกต่างกัน จะเรียงสลับได้ n แฟกวิธี แสดงว่าเรามีคน 6 คนแตกต่างกันจะเรียงสลับได้ 6 แฟกวิธี ทีนี้มาดู NE NE เนี่ยจะเป็นเซตของเหตุการณ์ที่เราสนใจ เดี๋ยวมาดูกันว่าโจทย์สนใจอะไร น้องอ่านข้างหลังคำพูดความน่าจะเป็นนะ โจทย์ต้องการความน่าจะเป็นที่หญิง กี่คนนะ 3 คน ยืนเรียงติดกัน น้องไฮไลท์คำว่าติดกัน เวลาน้องเจอคำว่าติดกันนะเราจะเป็นการจับมัด หมายความว่าโจทย์ต้องการให้หญิงทั้ง 3 คนนะมัดเข้าด้วยกัน มัดเข้าด้วยกัน จับหญิงทั้ง 3 คนนะมัดเพื่อให้มันเรียงติดกัน แล้วชายที่เหลือยังไงก็ได้ ยืนกระจายกระจาย ปั๊บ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 แล้วก็ปั๊บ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 ลักษณะนี้ เสร็จแล้วเนี่ยโจทย์ไม่ได้บอกว่าชายต้องขึ้นก่อนหรือหญิงต้องขึ้นก่อน แค่มีการจับหญิงมัดเข้าด้วยกัน แค่มีการจับหญิงยืนติดกัน อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการถูกต้องไหมหมายความว่าทั้งหมดเนี่ยสามารถเรียงสลับกันได้ ทันไหม แต่ทีนี้ฟังดีนะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของอะเวลาน้องจับมัดอะเขาจะนับเป็นหนึ่งอย่าง แสดงว่าตอนนี้ผู้หญิงอะมันมี 3 คนก็จริง แต่เวลาจับมัดอะมันจะนับเป็นแค่ 1 คน และชายอีก 3 คน มันก็จะรวมกันเป็น 4 คน และเวลาน้องมีของ 4 ชิ้นแตกต่างกันนะน้องเอาของ 4 ชิ้นนี้มาเรียงสลับได้ 4 แฟกวิธี ทันไหม อันนี้เป็นหลักการเรียงของต่าง เพราะฉะนั้นถ้าเอาคน 4 คนนี้มาเรียงสลับ น้องก็จะได้ 4 แฟกวิธี แต่ยังไม่จบนะ เพราะว่าผู้หญิงที่น้องจับมัดอะเขาไม่ได้บอกหญิงคนแรกต้องอยู่ก่อน คน 2 ต้องอยู่ก่อน คน 3 ต้องอยู่ไม่ได้บอก แสดงว่าหญิง 3 คนเนี้ยสามารถเรียงสลับกันได้อีก 3 แฟกวิธี เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นนะน้องก็เอา NE อ่ะที่เป็น 4 แฟกคูณกับ 3 แฟกหารด้วย NS ที่เป็น 6 แฟกทำไมพี่ไม่คิดเลข เพราะว่าเดี๋ยว 6 แฟกอ่ะมันสามารถถอยไปจนเจอ 4 แฟกได้ มันก็จะเป็น 6 5 4 แฟกเพื่อให้ 4 แฟกยังไงกันนะน้อง ตัดกัน เพราะฉะนั้นด้านล่างน้องจะเหลือแค่6คูณ5และทีนี้ด้านบนน่ะน้องจะเหลือ 3 แฟกใช่ไหมเนี่ยด้านล่าง 3 แฟกก็3คูณไอ้3แฟกเนี่ยมันก็จะเป็น 3 2 1 ก็จะได้ 6 แล้วทีนี้เลข 6 ยังไงกันนะ ตัดกัน มันก็เลยเหลือ1ส่วน5ซึ่ง1ส่วน5น้องจะได้ 0.2 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 0.2